ค่ะพบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ว่าไงพ่อวันนี้มีโครงการอะไรคะ
โครงการ
ปลูก
ฟักทอง
ฟักทองมาจาก
ญี่ปุ่น
มาดามญี่ปุ่นจัดให้โครงการใหญ่นะคะทุกคนสองแปลงยักษ์ใหญ่เลย
เตรียม
เตรียมหลุมไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะนี่อันนี้เป็นหลุมนะคะที่ขุดไว้ เราก็จะไม่ได้ไถนะคะเราก็จะปล่อยแบบนี้แหละเราก็จะรดน้ำเป็นหลุมๆเอานะคะก็จะใส่ปุ๋ยเป็นหลุมๆเอา อ่าอันนี้ก็การปวกนะคะเราก็จะหยอดหลุมเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวให้พ่อนิ่มหยิบใส่หยิบใส่เลยนั่นแหละ มันมีกลิ่นมันก็ไม่มาละ
หอมบ่
มันขิว พ่อนิ่มก็ไม่ใช้ถุงมือเลยเนาะเออหยิบใส่เลยโรยไว้โรยไว้ นี่นะคะ
กันปลวกไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมาคาบเมล็ดอันนี้ไป
ใช่เดี๋ยวมันจะมาจัดการเมล็ดไม่ว่าจะเป็นด้วงแมลงอะไรต่างๆนะคะเราก็เลยต้องโรยไว้ก่อนค่ะ
รูปนั้นใส่แล้วบ่
ใส่แล้วค่ะ เลาะไปเลย ก็เยอะอยู่นะคะ มีทั้งหมดกี่หลุมนะพ่อ
หกสิบ
หกสิบนะคะถ้าวันไหนนั่นก็ค่อยปลูกเพิ่มไปเรื่อยๆจนกว่าเมล็ดจะหมด
สองแปลง วันนี้ปลูกสอง
แปลงนี้นะคะ เอฟ ซี แล้วก็
ปลูกสองแปลง
แปลงนู้นนะคะแปลงที่สองค่ะ
เอาไปนู่นแล้ว
ยาวไปกองฟางนู่นนะคะ โอ้ยสีแสบก็มาด้วยนะคะทุกคนโอ้ละป่วนละคราวนี้นะป่วนกันละเอาเอา
เอาแล้วนะ มาแล้วมันใกล้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟักทองจะงามเพราะสีแสบมาปลูกด้วยนี่แหละเอ้า อุ้ยอุ้ย พ่อนิ่มจะหยอดหลุมละกี่เม็ดคะ นี่นะคะเขาก็ เขาก็เขาเรียกว่าอะไรพ่ออาบน้ำยามาให้แล้วใช่ไหมนี่
เขาเอานี่มาไป
โอ้ใช่เขาอาบน้ำยามาให้แล้วนะคะเป็นสีม่วงม่วงสามเมล็ดนะคะ หยอดห่างๆไว้เลยพ่อแล้วก็กบแน่อย่าไปขุดของพ่อนิ่ม ออกมาลูกออกมา กบไว้กบไว้ทำลึกไหมล่ะ ไม่จำเป็นต้องลึกเนาะ
เดี๋ยวให้มันลากมันไปเอ้า โอ้ย
นี่นะคะพ่อนิ่มสับก็หยุมแล้วหุ่นช่วยช่วยช่วย
โอ้ย
ช่วยพ่อดีมากเลยโอ้ยออกมาพ่อ เอาไปแล้ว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 ไปช่วยขุด นี่นะคะ เอฟ ซี ทั้งคนทั้งอะไรไปเลยตัวดีไม่ขุดลูกไม่ขุด ไม่ขุดพ่อปลูกแล้วไปเก็บนะนี่เดี๋ยวแม่จะไปเก็บนะ เอาหนูไปเก็บนะนี่ป๊าด ไม่มีเวลาปลูกแล้วพ่อนิ่ม นี่นะคะ โอ้ยตัวนู้นอีกสองแสบก็ไปป่วนตรงนู้นอีก โอ้ย นี่นะคะเราก็จะปลูกเป็นแถวไปนะคะ ระยะห่างประมาณสองสามเมตรนะคะสามเมตรเนาะ
สามเมตร
สามเมตรต่อหลุม มาค่ะอันนี้ปลูกหรือยังคะ
ของใครจะงามจำได้บ่แถวใครแถวมัน ทดลองกี่หลุมหกสิบหลุม ล็อกดูไว้ให้หน่อย แล้วน้ำมาลดตรงนี้แล้วก็ปล่อยไว้เลย รอมันขึ้น
ดูเข้าถึงไหน
เอ๊ะมันเขียว เออ
เผื่อมันลามเครือนะคะ เอฟ ซี ระยะห่างสาม สองถึงสามเมตรนะคะ นี่นะคะ ปลูกฟักทองเสร็จแล้วก็ส่วนพ่อนิ่มนะคะ ก็จะเอาสามสาวไปกินหญ้าค่ะ ส่วนแม่ออฟก็จะไปหยอดน้ำกรดนะคะ กับลูกชาย โอ้โห พ่อนิ่มนี่เฟือยแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยเอาไอ้นั่นมาทำรั้วล้อมไว้เนาะ
ไม้ไผ่
แต่ต้องเอาน้ำมาก่อนนะ เพื่อให้ดินมันอ่อน
ปลูกไม่ได้แล้ว
ใช่ ตอกตอกลงเลย ไหนใครส่อง
ไม่ได้
โอ้อยากไปแล้ว สาวสาวอยากไปกินหญ้าแล้วจะไปทางไหนลูกวันนี้หึ
ทางเก่า
ทางเก่าทางไหนเนาะทางเก่า เปิดน้ำเป็นด้วยได้น่ะโอ้ยบางทีน่ะเอาเขาไปตำไปที่วาล์วเปิดแล้วน้ำท่วมคอกอ้าวเอาเอาเชือกไปก่อนเผื่อหนูวิ่งเผื่อหนูอะไรนะคะเอาเชือกไปก่อนมัดเชือกเขาเรียกว่าล่ามเชือกนะคะ เอฟ ซี นี่
อืม
อย่าพึ่งอย่าพึ่งหนักขนาดนี้ก็ยังออกได้นี่โอ้ย
ไป
แม่เขานี่แหละค่ะ เอฟ ซี ที่พาออกมั่งมีเป็นคนพาออกนะคะรุ่งเรืองไปไม่ได้ติดเชือกอือหือเสียงดังเลยโฮมเคมนั่นนั่น
ที่ทั้งหมด
ได้เวลาปล่อยสามสาวไปกินหญ้าค่ะรุ่งเรืองเดี๋ยวแม่ปล่อยเชือกเองอุ้ยหาวแล้วนี่นะคะไปทางเดิมนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก
ที่ทั้งหมด
เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ